สุขศึกษาและพละศึกษาวันนี้นะครับ เรามารู้จักวิธีล้างมือครับ พร้อมกันนะครับสามสี่ล้างมือซะก่อน
ล้างมือซะก่อน
ก่อนจะทำอะไร
จะทำอะไร
ล้างมือเข้าไว้
ล้างมือเข้าไว้
ปลอดภัยสะอาด
ปลอดภัยสะอาด
เพื่อนๆครับ
เพื่อนๆคะ
เรามารู้จัก
เรามารู้จัก
วิธีล้างมือกันเถอะ
วิธีล้างมือกันเถอะ
ล้างมือ
ล้างมือ
มีกี่ขั้นตอนครับ
เจ็ดขั้นตอน
ล้างมือมีเจ็ดขั้นตอนขั้นที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เริ่มล้างด้วยน้ำและสบู่ ใช้ฝ่ามือถูกัน พูดครับ ฝ่ามือถูกัน
ฝ่ามือถูกัน
ขั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปขั้นที่สอง ขั้นที่สองใช้ฝ่ามือถูหลังมือ
ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ
และนิ้วถูซอกมือ
และนิ้วถูซอกมือ
ขั้นที่สองนะครับ ต่อไปขั้นที่สาม ขั้นที่สามใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ
ข้อที่สามใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ
ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ
ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ
และถูซอกนิ้ว
ถูซอกนิ้ว
ขั้นที่สามนะครับ ขั้นที่สี่
ข้อที่สี่
ใช้หลังมือถูฝ่ามือ
ใช้หลังมือถูฝ่ามือ
หลังมือถูฝ่ามือขั้นที่สี่นะครับ ขั้นที่ห้า
ข้อที่ห้า
ใช้ฝ่ามือถูหัวนิ้วแม่มือ
ใช้ฝ่ามือถูหิวหรือไม่มี
ไม่ได้ยินครับ ใช้ฝ่ามือ
ใช้ฝ่ามือ
ถูหัวนิ้วแม่มือ
ถูถึงนิ้วมือ
หมุนรอบๆนะครับ ขั้นที่ห้าขั้นที่หก
ข้อที่หก
ใช้ปลายนิ้วมือ
ใช้ปลายนิ้วมือ
ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ
ใช้นิ้วมืออยู่ขวาฝ่ามือ
ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ
ปลายนิ้วมืออยู่ขวาฝ่ามือ
ขั้นที่หกนะครับ สุดท้ายขั้นที่เจ็ดล่ะ ขั้นที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ด
ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ
ใช้ฝ่ามืออยู่ถูรอบข้อมือ
ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ
ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ
ขั้นที่เจ็ดนะครับ และสุดท้ายก็ล้างน้ำให้สะอาด จนไม่มีคราบและไม่ลื่นนะครับ สะอาดหรือยังครับ
สะอาดแล้วค่ะ
มือสะอาดวันนี้ ล้างมือซะก่อน
ล้างมือซะก่อน
ก่อนจะทำอะไร
ก่อนจะทำอะไร
ล้างมือเข้าไว้
ล้างมือเขาไว้
ปลอดภัยสะอาด
ปลอดภัยสะอาด
อ่าเดี๋ยวเราจะไปทดลองล้างมือกันนะครับ ล้างด้วยน้ำนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีน้ำไม่มีห้องน้ำเราใช้อะไรล้างครับ
เจลล้างมือ
ดังๆ ถ้าเราไม่มีห้องน้ำเราไปตามรถโดยสารเราใช้อะไรล้างครับ
เจลล้างมือ
เก่งมากเจลล้างมือที่แจกให้นะครับ ติดตัวตลอดครับ